โอ้ย ยังบ่ลืมตากะดื้อเลยเถอะลูก เบิ่งดู เขาจะกัดเอาได้ไหมไงลูก จอก เอาน้องไปเลี้ยงดู มันมึน จ้า เอาน้องไปเลี้ยงดูลูกแล้ว จอก ได้ จอก ก็มาเบิ่งลูกแน่ ใจดำแท้ จอกเอ้ย จอก มาเบิ่งดูลูกแล้ว มาเบิ่งน้องดูนี่ โอ้ ขนาดหมาก็ยังใจดำนะสุ เอา เขาบ่สนใจบ่ล่ะ ตาฮักก็ได้ เขาบ่สนใจ โอ้ย บ่อยากชาโค โอ้ย แม่เลี้ยงเอาก็ได้ลูก โอ้ย จอก ไอ้นี่แม่ ใจดำแดงมาหน่อยก็บ่สนใจ อ๋อ ลูก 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 มาดูดนมกูอีก <laughs> เอาลืมตาละ อ๋อลูก โอ้ย เดี๋ยวจะเฮ็ดกับข้าวละ เบิ่ง นี่ กินจังตับสับบักหุ่งตำบักต้องอีก โอ้ย เล่นอยู่หั่นล่ะลูก เล่นอยู่ตีนนี่ เล่นอยู่ตีนนี่แม่เนี่ย นี่ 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 นี่